ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ ก่อนไปดูวิดีโออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ อันนี้เป็นวิดีโอบล็อกวันที่ 25 เดือน 10 ปี 2022 นะครับ หลังจากที่เราเตรียม plan ในการเที่ยวต่างประเทศเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะ ส่วนต่อมาจะเป็นเรื่องการจัดกระเป๋า แล้วก็ระหว่างที่จัดกระเป๋าเนี่ยมันก็มียาหลายตัวที่ผมจะต้องนำไป ก็สืบเนื่องจากที่ผมเป็นโรคหนังแข็งนะครับ หลังจากที่ฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็ม 3 ไปแล้วนะครับ ก็ทำให้ร่างกายเนี่ยภูมิคุ้มกันในร่างกายเนี่ยมันอาจจะมีการเพี้ยนไปบ้าง เดิมจากที่มันอาจจะมีรอยโรคนะครับ แล้วฉีดวัคซีนเนี่ยมันทำให้เกิดการกระตุ้นทำให้มันเป็นโรคหนังแข็งนะครับ จากคำวินิจฉัยนะครับ ก็คือต้องบอกก่อนว่าไม่ได้เป็นเพราะวัคซีนโดยตรงนะ วัคซีนเป็นเพียงแค่ตัวกระตุ้นทำให้เกิดตัวนี้นะครับ ผมเนี่ยอาจจะมีรอยโรคตัวนี้อยู่ในร่างกายอยู่แล้วนะครับ อย่างคำที่คุณหมอบอกนะครับ ก็มันมียาหลายตัวที่ผมจะต้องรับประทานนะ ก็คิดไปคิดมาตั้งใจจะทำวิดีโอบล็อกเกี่ยวกับ การรักษาที่ว่าตัวเองไปรักษาโรคหนังแข็งมาจากหลาย ๆ ที่ แล้วก็ทำมาหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็อยากจะทำวิดีโอมานานแล้วแต่ว่าวุ่น ๆ แบบไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็เลยไม่ได้ทำแต่วันนี้ก็พอมีเวลาระหว่างที่เรานั่งจัดของจัดกระเป๋านะครับ ก็คือมันมียาหลายตัวที่เราจะต้องกินนู่นนี่นั่นนะ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราควรจะทำวิดีโอบล็อกสักนิดนึงเกี่ยวกับการที่เรารักษาไปผ่านมาแล้วประมาณ 1 ปีนะว่ามันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ผ่านมาเนี่ยเราทำอะไรบ้างนะ ก็ถ้าผมดูจากแฟ้มที่ผมเคยไปเริ่มรักษามาเนี่ย ผมเริ่มรักษาตั้งแต่วันที่ 7 เดือน 9 ปี 2021 นะ ก็ผ่านมาแล้วประมาณ ปีกว่า 1 ปีกับอีกประมาณ 1 เดือนนะครับ ก็เปลี่ยนโรงพยาบาลมาประมาณ 2 โรงพยาบาล โรงพยาบาลที่รักษาอยู่ปัจจุบันเนี่ยก็คือโรงพยาบาลที่ 3 นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าโรงพยาบาลก่อนหน้านี้ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ แต่ว่า โรงพยาบาลที่ไปหาเนี่ยคือค่ารักษาค่ายาค่อนข้างแพงนะครับ แล้วก็ มันอยู่ไกลบ้านนะครับ ผมก็เลยย้ายโรงพยาบาลโดยการขอประวัติข้อมูลการรักษาเดิมเนี่ยจากโรงพยาบาลเก่ามาที่โรงพยาบาลปัจจุบันนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะพูดให้ฟังว่า ผมทานยาอะไรอยู่บ้าง แต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ ยาที่ผมรับประทานเนี่ยอย่าไปซื้อกินตามนะครับ สมมุติว่าใครสงสัยว่าจะเป็นโรคนี้ อย่าไปซื้อกินตามนะครับไอยาพวกนี้ ต้องให้หมอสั่งเท่านั้นนะครับ ก็คือมันเป็นยาที่ต้องได้รับการควบคุม เพราะว่ามันมีผลต่อร่างกาย ทุก 1 หรือ 2 เดือนแล้วแต่แพทย์นะครับ ผมจะต้องไปเจาะเลือดตรวจค่าตับค่าไตค่าต่างๆในระบบการทำงาน เพราะว่าผมกินยาค่อนข้างเยอะนะ ดังนั้นการตรวจไอ้พวกค่าต่างๆในร่างกายเนี่ยมันจะต้องทำอย่างสม่ำเสมอตามที่แพทย์สั่งนะครับ ก็ในแต่ละเดือนหรือ 2 เดือนเนี่ยคุณหมอเขาก็จะเลือกแบบว่าจะต้องตรวจอะไรบ้างแต่หลักๆเนี่ยก็คือตรวจค่าตับค่าไตความสมบูรณ์ของเม็ดเลือด แล้วก็ค่าการอักเสบของ เลือดแล้วก็ในร่างกายนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ค่าการอักเสบในร่างกายของผมเนี่ยค่อนข้างสูงมากแต่ตอนนี้ลดลงมาแล้วนะครับก็อยากให้ดูที่มือนะแต่ก่อนเนี่ยนิ้วเนี่ยจะไม่ค่อยกางอย่างเงี้ยกางไม่ได้แล้วก็กำมือเนี่ยแต่ก่อนจะกำมือได้แค่ประมาณนี้นะครับเนี่ยเป็นลักษณะนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้คือกำมือได้ค่อนข้างมิดแล้วนะคือเอานิ้วเนี่ยลอดไม่ผ่านแล้วเมื่อก่อนเนี่ยจะแบบเอานิ้วดันเข้าไปได้นะแต่มันก็ยังไม่สุดนะคือกำมือมิดได้ก็จริงแต่ว่ามันก็ยังรู้สึกตึงบริเวณแขนตรงเนี้ยนะครับเพราะว่ามันล้างมาจากเนื่องจากผิวเราเนี่ยค่อนข้างตึงแล้วก็แข็งนะครับต้องบอกงี้ก่อนลักษณะการที่เป็นหนังแข็งเนี่ยของแต่ละบุคคลเนี่ยมันแตกต่างกันไปของผมเนี่ยจะเป็นที่ ปลายมือแล้วก็ทั้งสองข้างนะครับแล้วก็เป็นที่น่องแล้วก็ที่ปลายขาทั้งสองข้างนะครับอวัยวะภายในเนี่ยทั้ง ตัวปอดหัวใจ อวัยวะต่างๆเนี่ยน่าจะยังปกติอยู่นะครับต้องพูดอย่างนี้ก่อนเพราะว่าโรคหนังแข็งเนี่ยมันมีความอันตรายตรงที่ว่ามันสามารถไปได้ทุกส่วนของร่างกายนะครับเราก็ต้องมีการตรวจเช็คอย่างสม่ำเสมอแต่ว่าอย่างของผมเนี่ยยังโชคดีที่ว่าอย่างของผมเนี่ยมันจะเป็นแค่บริเวณผิวหนังภายนอกนะครับก็คือจะทำให้การทำงานฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมันแย่ลงแต่ว่ายังใช้งานได้นะครับยังใช้ชีวิตได้ ปกติอยู่นะครับแต่ว่าภายในเนี่ยก็ต้องมีการ check up เรื่อยๆแต่ณปัจจุบันเท่าที่เคยเช็คมาก็คือมีการเช็คปอดเช็คหัวใจเท่าที่ผ่านมาก็คือยังปกติดีนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่า ผมมีการรักษาอะไรบ้างนะครับมีทานยาอะไรบ้างแล้วก็มีการดูแลตัวเองยังไงบ้างนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยตัวแรกที่ผมทานนะครับจะเป็นตัวนี้ Methotrexate นะครับตัวนี้ก็คือ การทานเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่า ปริมาณเท่าไหร่แล้วแต่บุคคลนะครับอย่าลืมนะครับยาพวกนี้อย่าไปซื้อตามนะครับต้องให้คุณหมอเป็นคนสั่งเท่านั้นแล้วก็การรักษาแนวทางต่างๆเนี่ยของแต่ละหมอแต่ละที่แตกต่างกันอันนี้เฉพาะของผมนะผมมาพูดให้เป็นแนวทางเฉยๆว่าของผมเนี่ยเขารักษาประมาณไหนนะครับตัวนี้ Methotrexate เนี่ยผมจะทานแค่อาทิตย์ละ1วันนะครับผมจะทานทุกวันจันทร์ตอนเช้า4เม็ดตอนเย็น4เม็ดนะครับหลังอาหารตัวนี้นะครับตัวนี้ผมมักจะทานหลังอาหารนะครับมื้อเช้ากับมื้อเย็น ครั้งละ4เม็ดสัปดาห์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งเนี่ยทานแค่ครั้งเดียวนะวันจันทร์วันเดียว ตัวนี้ ตัวต่อมานะครับตัวนี้นี่ CellCept นะครับตัวนี้เป็นยากดภูมินะครับซึ่งแต่ก่อนเนี่ยผมทานโดสค่อนข้างน้อยนะครับ1เม็ดเช้า1เม็ดเย็นแต่ล่าสุดเนี่ยปัจจุบันก็คือค่าการอักเสบมันไม่ลดลงก็เลยมีการปรับยาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับตอนนี้ผมทานอยู่3เม็ดเช้า3เม็ดเย็นทานอยู่ทุกวันนะครับซึ่งยาตัวนี้มันจะเป็นยานอกราคาค่อนข้างสูงนะครับผมก็เลยไปเช็คมา มันจะเป็นยาของ บริษัทเบอร์ลินเป็นตัวเทียบนะครับมันจะเขียนว่า Emucef นะครับก็ลองปรึกษาแพทย์แล้วเขาบอกว่ามันทานได้นะครับมันเป็นตัวยาเดียวกัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมิลลิกรัมมันก็เท่ากันอันนี้ก็500มิลลิกรัมตัวนี้ก็500มิลลิกรัมนะครับแต่ราคาเนี่ยแตกต่างกันถึงเท่าตัวเกือบ สมมุติว่าถ้าตัวนี้ 2,000 ตัวนี้ก็ 4,000 กว่านะครับราคาประมาณนั้นซึ่งถ้าทานตัวนี้อย่างเดียวเนี่ยก็คือหนักหนาเอาเรื่องนะครับเพราะว่าเดือนนึงเนี่ยผมทานค่อนข้างเยอะเพราะว่าอย่างที่บอกคือ3เม็ดเช้า3เม็ดเย็นทานทุกวันนะครับก็ตัวนี้ก็ใช้เป็นตัว Emucef แทนนะครับก็คือคุยกับแพทย์และแพทย์บอกว่าสามารถใช้ตัวนี้แทนได้นะครับ ตัวต่อมานะครับจะเป็น Plaquenil นะครับตัวนี้1เม็ดเช้า1เม็ดเย็นทุกวันนะครับก่อนหน้านี้แต่ว่าครั้งล่าสุดที่ผมไปหาคุณหมอมาคุณหมอบอกว่าอาการเริ่มดีขึ้นนะครับเขาให้ผมลดปริมาณลงก็เหลือ1เม็ดเช้าเท่านั้นนะครับเขาบอกว่าตัวนี้เวลาเราทานไปเรื่อยๆมันจะมีผลต่อระบบ ถ้าจำไม่ผิดระบบสายตาเนี่ยเกี่ยวกับตานะครับก็คือ ทานตัวนี้ไประยะหนึ่งอาจจะต้องมีการ check up เรื่องตาด้วยนะครับตัวนี้ก็มีการปรับลดโดสลงมาแล้วจาก2เม็ดก็คือเม็ดเช้า1เม็ดเม็ดเย็น1เม็ดนะครับตอนนี้ก็เหลือแค่เช้า1เม็ดเท่านั้น ยาประจำวันที่เป็นหลักๆ3ตัวนี้เป็นยากดภูมิที่ไม่มีสเตียรอยด์นะครับคุณหมอเล่าให้ฟังว่าโรคหนังแข็งเนี่ยมัน ไม่ต้องใช้สเตียรอยด์ในการรักษาแต่ว่ามันต้องใช้ยากดภูมิ การที่มันเป็นโรคหนังแข็งเนี่ยเนื่องจากภูมิคุ้มกันในร่างกายเนี่ยเรามันทำงานผิดพลาดนะครับก็คือไปทำให้เซลล์เนี่ยมันทำให้หนังมันแข็งอ่ะเข้าใจง่ายๆนะซึ่งมันจะไปแข็งที่ไหนอ่ะคืออีกจุดหนึ่งนะครับก็ แล้วแต่อย่างของผมอย่างที่บอกคือมันจะเป็นบริเวณแขนกับมือทั้งสองข้างแล้วก็ขานะครับ ต่อมา ซึ่ง ช่วงแรกที่เป็นเนี่ยมันเป็นไม่เยอะแต่ว่าผมรักษาช่วงแรกที่รักษามาเนี่ยก็คือใช้โดสยาน้อย ก็คือ อาการมันก็เหมือนเยอะขึ้นอ่ะมันไม่ลงสักทีค่าการอักเสบในร่างกายมันยังสูง พอย้ายมาโรงพยาบาลใหม่เนี่ยคุณหมอเขาก็ให้ตัวยาที่มากขึ้นแรงขึ้นนะครับซึ่งต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะการกินยามากๆมันไม่ดีนะผมต้อง check up ร่างกายสม่ำเสมอนะครับ ถึงระยะหนึ่งที่มันสามารถลดยาได้แล้วคุณหมอเขาก็จะปรับลดยาให้นะครับแต่ว่าตอนนี้เขาก็ดูความเหมาะสมเขาแนะนำว่าแบบตอนนี้คือเหมือนโรคมันยังปะทุอยู่ก่อนหน้านี้นะครับเขาก็พยายามให้ยาที่มันค่อนข้างเยอะเพื่อที่จะคุมโรคให้มันสงบนะครับพอมันสงบลงเนี่ยเราอาจจะลดปริมาณยาลงได้แต่ตอนนี้ก็ ลดลงมาบางตัวแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังทานเยอะอยู่ อ่ะเล่าให้ฟังต่อคือช่วงแรกอ่ะไม่เป็นมาเป็นสักประมาณ หลังจาก 6-7 เดือนหลังเนี่ยตอนเวลานอนเนี่ยจะมีความรู้สึกแสบที่เท้า ปลายเท้านะครับเหมือนแบบมันแสบผิวแสบในหลอดเลือดที่เท้าจนนอนไม่ค่อยได้นะครับก็เลยขอยาเพิ่มอธิบายให้คุณหมอฟังคุยกับคุณหมอนะครับก็คือจะได้มา2ตัวนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นแกปปาเพนตินนะครับตัวนี้ก็คือช่วงแรกเนี่ยทาน1เม็ด ก่อนนอน เอาไม่อยู่ก็คือไปหาหมออีกรอบนึงก็คุยกับคุณหมอคุณหมอก็สามารถเพิ่มโดสให้เราได้ก็คุณหมอบอกว่าอ่ะถ้างั้นลองทานเป็น2เม็ดก่อนนอนซึ่ง พอทาน2เม็ดก่อนนอนก็รู้สึกว่าหลับง่ายขึ้นแล้วก็ไม่ปวดแสบปวดร้อนตอนนอนเท่าไหร่นะครับตัวนี้ก็คุยกับคุณหมอคุณหมอบอกว่าแต่ว่าถ้าอาการมันลดลงเราก็สามารถปรับยาลดลงได้นะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่ทานนะครับจะเป็น Adalat นะครับตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้จะกินเกี่ยวกับป้องกันที่ปลายมือปลายเท้าซีดเวลาอากาศเย็นนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นยาทั้งหมดที่เราทานในการรักษาโรคหนังแข็งนะครับ แล้วก็ของที่จะต้องมีติดบ้านนะครับก็คือจะเป็นครีมบำรุงผิวนะใครจะใช้ครีมใช้ oil ก็ได้แต่ว่าต้องทาอย่างสม่ำเสมอนะครับคือก่อนหน้านี้คือเราเป็นคนที่ไม่ทาครีมเลยแบบ เฮ้ยเป็นผู้ชายทำไมต้องทาครีมแบบผิวมันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นแต่ว่าพอเป็นโรคเนี้ยก็คือเรียกว่าต้องชโลมครีมกันเลยทีเดียวก็คือทาครีมหลังอาบน้ำเช้าเย็น เอาจริงๆคือถ้าทาเช้าเย็นได้ก็ดีนะแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยก็คือทาเฉพาะตอนก่อนนอนเท่านั้นเพราะว่าถ้าทาตอนเช้าแล้วออกไปข้างนอกมันจะรู้สึกแบบเหนอะหนะ แต่อันนี้ก็คืออาบน้ำเสร็จตอนกลางคืนก็คือจะทาก่อนนอนนะครับ หลักๆก็คือ ไม่มียาทาอื่นนอกจากอันนี้นะครับก็คือมีทาครีมบำรุงมีกินยา นอกนั้นก็จะมีการทำกายภาพนะครับ หลักๆก่อนหน้าเนี่ยผมก็จะมีการทำกายภาพก็คือเป็นการทำหัตถเวชนะครับก็คือแบบมีการดัดตามโครงตามข้ออะไรต่างๆมีการจุ่มพาราฟินนะครับอันนี้ก็คือจะไปหาแทบทุกอาทิตย์แต่ประมาณ1เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็คือไม่ได้ไปหานะครับก็คือได้ท่ากายบริหารมาในการ ออกกายบริหารเกี่ยวกับมือเกี่ยวกับขาเอามาทำเองที่บ้านนะครับซึ่งท่ายืดต่างๆพวกนี้ก็ขึ้นอยู่กับนักกายภาพนะครับหรือคุณหมอที่จะให้เรามาทำนะครับแต่ถ้าพวกนี้พยายามทำอย่างสม่ำเสมอนะ ก็คิดว่าถ้ามีเวลาเนี่ยจะมาตั้งกล้องแล้วก็มาสอนท่ายืดอะไรพวกนี้ให้อีกทีนะครับแต่ว่าคือมันเป็นท่าที่ผมทำทุกวันอะแต่ว่ามันไม่มีเวลาตั้งกล้องแล้วมานั่งอธิบายนะเอาไว้มีเวลาจะตั้งใจแล้วก็ถ่ายให้ดูนะครับว่าท่ายืดต่างๆมันมีอะไรบ้างแต่ว่า ระหว่างนี้ใครที่จะต้องมีท่ายืดหรือท่ากายบริหารต่างๆพวกนี้ก็ปรึกษานักกายภาพแล้วก็คุณหมอได้นะครับ นอกจากการที่ผมไปหานักกายภาพนะครับ ผมก็จะมีไปหาอีกที่หนึ่งอันนี้เป็นนักกายภาพโดยการใช้แบบใช้มือทำนะครับ ก็คือแบบหัตถเวชก็คือแบบใช้มือดัดตามนู่นตามนี่ต่างๆ มีการประคบร้อน มีการจุ่มพาราฟินนู่นนี่ แล้วก็จะมีกายภาพอีกที่หนึ่งที่ผมไปรักษานะครับ ก็คือจะใช้เครื่อง shock wave นะครับ ก็ยิงเข้าไป ที่ ท้องแขนแล้วก็เนี่ยบริเวณแขนตรงนี้นะครับเนี่ย แล้วก็บริเวณน่องนะครับ shock wave ก็คือเหมือนเป็นการไปกระตุ้นนะครับ ให้มันแบบซ่อมแซมแล้วก็มีการคลายนะครับ หลังจากนั้นก็มีการใช้เลเซอร์ เพื่อทำให้มันลดการอักเสบนู่นนี่นั่นนะครับ อันนี้ก็จะทำอยู่ประมาณอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะครับ แต่ว่าช่วงเนี้ยก็ติดธุระนู่นนี่นั่นก็ไปทำน้อยลงนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ย ก็ถ้าไม่ได้ไปกายภาพที่แรกนะครับ ก็ต้องทำกายภาพแบบยืดนู่นยืดนี่แบบดัดทำนู่นทำนี่ที่เขาให้ท่ามาเนี่ยพยายามทำทุกวันนะครับ ส่วนการใช้เครื่องมือ shock wave หรือเป็นเครื่องมือเลเซอร์เนี่ย ถ้าเป็นไปได้ก็อาทิตย์เว้นอาทิตย์ก็ดีนะ ผมโดยส่วนตัวคิดว่ามันช่วยนะครับ แล้วก็ สิ่งต่อมาที่สำคัญคือเรื่องอาหารนะครับ อาหารการกินเนี่ยถ้าเราคุมอาหารได้ก็คือจริงๆคุณหมอก็บอกว่ากินอาหารได้ตามปกติแหละ แต่ว่ามันก็จะมีพวกเรื่องน้ำหนักตัวพยายามคุมอย่าให้น้ำหนักตัวเกิน แล้วที่สำคัญก็ งดแอลกอฮอล์นะครับเหล้าเบียร์ไวน์ต่างๆเนี่ยถ้าเป็นไปได้คุณหมอก็บอกว่าให้งดนะครับ แล้วก็เรื่องบุหรี่คุณหมอบอกว่างดได้ก็งด แต่ว่าเผอิญเราไม่ได้เป็นคนที่สูบบุหรี่อยู่แล้วก็ถือว่าโชคดีนะครับ ก็นี่ก็เป็นหลักๆในการปฏิบัติตัวต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องพยายามนอนให้หลับนะครับ การนอนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด การนอนนี่ก็เหมือนการทำให้ร่างกายได้ซ่อมแซมนะครับ ฟื้นฟูต่างๆ ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าโรคหนังแข็งมันเป็นโรคที่ค่อนข้างจะอยู่ติดตัวกับคนที่เป็นแล้วไปนะครับ สมมุติว่าถ้าอาการของโรคเนี่ยมันสงบลง มันก็สามารถจะเกิดขึ้นมาได้อีกนะครับ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับการดูแลของเราว่าเราจะใช้ชีวิตยังไง ดูแลตัวเองยังไงนะครับ สมมุติถ้าโรคมันสงบแล้ว เราก็ใช้ชีวิตได้ปกติ กินยาน้อยลงนู่นนี่นั่นนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อาจจะเป็นตัวที่ไม่ถูกกับโรคนี้คืออากาศหนาวอากาศเย็นนะครับ มันจะมีผลกับโรคนี้ค่อนข้างมาก ก็พยายามหลีกเลี่ยง หรือว่าถ้าจะไปในที่ที่อากาศหนาวเนี่ยอาจจะต้องใส่ถุงมือถุงเท้าหรือเสื้อผ้าที่ทำให้ร่างกายมันอบอุ่นพอสมควรนะครับ ก็เหตุผลหนึ่งที่มาทำวิดีโอบล็อกตอนนี้ก่อนที่จะเดินทางไปต่างประเทศก็เพราะว่าตอนนี้คืออยู่เมืองไทยผมไม่ค่อยมีอาการหรอก คือไม่ได้ไปเที่ยวที่เหนือที่แบบอากาศหนาวๆมันไม่เจอปัญหาหรอก ก็คือใช้ชีวิตได้ ก็คือตอนกลางคืนนอนก็ค่อนข้างจะนอนหลับง่ายขึ้นจากช่วงแรกที่แบบ แสบปวดตึงต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็คือหลับสบายหลับง่ายขึ้น แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินทางไปต่างประเทศ ซึ่งมันน่าจะเจออากาศหนาว ก็หลังจากกลับมาเนี่ยคิดว่าน่าจะมาทำวิดีโอบล็อกตอนหนึ่งดูว่าเฮ้ยการที่เราไปเจออากาศหนาวเนี่ยมันทำให้ อาการมันกำเริบไหมมีอาการไหมแล้วเรามีการปฏิบัติตัวยังไงนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ ยาต่างๆที่กินอยู่แนะนำว่าให้ปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับอย่าไปซื้อทานเองนะครับแต่ว่าการปฏิบัติตัวต่างๆที่ผมแนะนำไปเนี่ยอันไหนทำได้แล้วคิดว่ามีประโยชน์ก็ลองไปทำดูนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับลุงม้าหาเรื่องนะครับสวัสดีครับ